นายกรัฐมนตรีนะครับครับครับ กู้เมืองได้ครับอาจารย์ กู้เมืองได้กู้เมืองได้ครับ ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ ครับ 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 เช้า ครับ นะครับพรรคเพื่อไทยนะครับ
ที่สองนี่สารพีครับนะครับ วันนี้ นะครับพี่น้องต้องการไม่ขายมาทักมาทาย ไปจ้าจ้าต้องไปว่าเพราะว่าการเจ้าของเรานั้นถึงจะขายมาทักมาทาย ไปจ้าจ้าต้องไปว่าเพราะว่าการเจ้าของเรานั้นถึงจะ ที่ ว่างสักใดนะครับแต่ต้องการไม่ขายแล้วเรามาจับจ่ายใช้สอยตลอดเวลา พี่น้องต้องกำลังใจกันได้นะครับเชิญชวนพี่น้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ครับเบอร์หนึ่งนะครับ นะครับเบอร์หนึ่งนะครับนะครับขอลงมาด้วย นะครับ นี่นายกประเทศไทยนี่นายกเชียงใหม่ครับนะครับ ใจก่อน
ราคาเนี่ยโอ้โหแบบดีเลยชาวบ้านเดือดร้อน
ไอ้หมอขอบคุณมากครับ ในในเรื่องสาธารณสุขครับในเรื่องไอ้โอ้แล้วก็ต่อครับ ว่าทางหมอ เดี๋ยวผมสู้ข้าวให้
รอได้เลยนะคะ
พรุ่งนี้ไม่วันนี้ ยาว ยาวยาวไปคืนสองดูแล้วก็ไป หกโมง เดี๋ยวนี้
ป้ายไปแล้วครับ ป้าย ดูดี มีแคบหมูตัวยค่ะ
จะได้อยู่
ผมอยู่ใต้
นายกครับ